ราคารถไฟฟ้า 5 ล้านได้อะไรบ้าง เดี๋ยวนี้ผมพาไปดูครับ อย่างเจ้าตัวนี้ครับผมกระจังหน้าของ BMW นี้นะครับก็มีการเคลือบสารโพลียูรีเทนอยู่นะครับเพื่อที่จะทำการซ่อมแซมตัวเองได้หรือว่า self healing นะครับเวลาที่ลูกค้าโดนพวกสะเก็ดหินแมลงนะครับที่บริเวณกระจังหน้านี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมว่ามันจะเป็นรอยอะไรเพราะตรงเนี้ยเขาสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ครับ อย่างไฟเจ้ารถคันนี้นะครับผมก็เป็นไฟชนิดแบบ BMW Laser นะครับก็ไม่ต้องห่วงเลยครับผมว่าจะมืดแค่ไหนเพราะรถคันนี้ให้ความสว่างแก่ลูกค้าแน่นอนครับ ในเมื่อเรามีราคารถ 5 ล้านแล้วนะครับผมเราจะมาปรับเบาะเหมือนกันไม่ได้นะครับในการปรับเบาะของรถ BMW คันนี้นะครับเราจะเป็นแบบคริสตัลนะครับผมในการปรับเบาะทิศทางของตัวเบาะต่างๆนะครับจะเอนจะขึ้นนะครับผมจะลึกจะสูงได้หมดเลยครับ รถคันนี้นะครับผมยังได้เทคโนโลยีใหม่นะครับเป็นเกียร์แบบใหม่แบบ shift นะครับผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงในการเข้าเกียร์ในการใช้งานต่อการขับขี่ทำให้สะดวกสบายมากขึ้นครับ บริเวณหลังคาของเรานะครับผมก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วยนะครับถ้าต้องการทำการเปิดสายเปิดขุดก็เพียงกดปุ่มปุ่มเดียวครับผมหรือว่าตอนคืนอยากดูดาวก็เปิดใส่ได้ครับ และเจ้าตัวนี้นะครับผมสามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนนะครับได้ไกลสูงสุดถึง 425 กิโลเมตรเลยนะครับที่สำคัญสามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยในขณะที่เป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ย เป็นรถทรง SAV อเนกประสงค์นะครับที่สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะใครจะปิกนิกไปไหนเดินทางไกลไปไหนบอกเลยครับว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆและทั้งหมดนี้นะครับผมก็คือที่มาของคำว่า